การลอบสังหารเอกอัครราชทูตรัสเซียในครั้งนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจมากนะคะ เพราะว่าก่อเหตุในขณะที่ทูตกำลังกล่าวสุนทรพจน์ในพิธีเปิดนิทรรศการภาพถ่ายค่ะ ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้นะคะ ช่างภาพของสำนักข่าว AP นั้นอยู่ในเหตุการณ์และสามารถบันทึกภาพมาได้นะคะ เขาได้บอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานั้นค่ะ
Later, I was behind the 3, 4 row of people.
คนนี้แหละค่ะคือช่างภาพของสำนักข่าว AP นะคะ ชื่อนาย Burhan Ozbilici วัย 56 ปีค่ะ เขาเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นบอกว่าจริงๆวันนั้นเนี่ยเขาไปถึงงานสายเล็กน้อยนะคะ พอไปถึงทูตรัสเซียเนี่ยได้เริ่มกล่าวสุนทรพจน์ไปแล้ว ตอนแรกบรรยากาศในงานทั่วๆไปก็ดูเป็นปกติดีนะคะ เขาก็เลยขยับเข้าไปใกล้กับทูตรัสเซียเพื่อที่จะเตรียมถ่ายภาพ แต่แล้วจู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะเมื่อผู้ชายที่อยู่ในชุดสูทสีดำที่ยืนอยู่ด้านหลังทูต ซึ่งตอนแรกเนี่ยคนเข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือไม่ก็ตำรวจ ปรากฏว่าเป็นผู้ก่อเหตุค่ะ ชักปืนออกมายิงใส่ทูตอย่างน้อย 8 นัด จากนั้นทูตก็ล้มลง เขาบอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นมันชุลมุนมากนะคะผู้คนต่างกรีดร้องและวิ่งหาที่กำบัง บางคนก็ไปหลบหลังเสา บางคนก็ไปหลบใต้โต๊ะ บางคนก็นอนราบกับพื้นตัวช่างภาพคนนี้เองเขาบอกว่าเขาก็กลัวและก็สับสนเหมือนกันค่ะ ตัวเขาก็เลยวิ่งไปหลบหลังกำแพง และก็เริ่มทำงานของเขานั่นคือการบันทึกภาพเหตุการณ์ เขาบอกว่าตอนนั้นสิ่งที่เขาคิดก็คือว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ และในฐานะที่เขาก็เป็นสื่อมวลชนคนหนึ่งเขาจะต้องทำหน้าที่ แม้ว่าเขาอาจจะถูกยิงหรือได้รับบาดเจ็บ หรืออาจจะขั้นเสียชีวิต แต่ถ้าหากเขาหนีออกจากที่เกิดเหตุโดยที่ไม่ได้ถ่ายภาพแม้แต่ใบเดียวเขาก็ไม่รู้ว่าจะบอกกับคนอื่นๆยังไงนะคะ ถ้าคนอื่นถามว่าทำไมคุณอยู่ในเหตุการณ์ แต่ทำไมถึงไม่ได้ภาพถ่ายแม้แต่ใบเดียว เขาบอกว่าเขาคงตอบคำถามนี้ไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจว่ายังไงยังไงก็ต้องทำหน้าที่ของสื่อมวลชนให้ดีที่สุดนะคะ